แต่ปรากฏว่าพอมี ช่วงเวลาที่ต้องเตะเกมตกค้าง มันก็มากระทบการเรียกตัวทีมชาติซึ่งตรงเนี้ยคือมันก็ลักลั่นกันแหละระหว่างโปรแกรมอาเซียนคัพกับลีกที่คือมันคุยกันไม่ลงตัวหรอกเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าไทยลีกไปให้อำนาจสโมสรคุยกันเองแล้วเลื่อนโปรแกรมเนี่ย
ครับ
คุณจะไปด่าไทยลีกเต็มปาก มันก็ถามว่าได้ไหมก็ไม่ได้
อืม
จะไปด่าสโมสรเต็มปากได้ไหม มันก็ไม่ได้เพราะกฎมันเปิดมามันก็ต้องหาจุดกึ่งกลางมาคุยว่า
ครับ
ลีกก็ต้องมีการแบบพิจารณาเกณฑ์ในการอนุมัติ
อ่า
ว่า คุณจะเลื่อนได้กี่ครั้ง หรือว่ากฎสากลเขาไม่เลื่อนอ่ะ
ครับ คือเลื่อนก็ต่อเมื่อมีเรื่องของกรอบฟีฟ่ามาสมมุติว่าเอ้ยมันชนกันจริงๆอ่ะ
ก็ว่าไปนะครับคือมันน้อยครั้งมากนะถ้าเราไปดูลีกที่แบบ มันเป็นมาตรฐานนะคือวันนี้เราเลื่อนกันเยอะเกินไป
ครับ อืม
จนใช้คำว่า อยากจะเลื่อนก็เลื่อน
แล้วกลายเป็น
ผมว่าประเด็นเนี้ยแฟนบอลเนี่ยพูดเยอะกว่าผมอีก
ครับ
เพราะว่าเขารับผลกระทบโดยตรง
อืม
ไอ้นักข่าวเนี่ยเลื่อนไม่เลื่อนเนี่ยจริงๆอาชีพนักข่าวมันทำงานแทบไม่หยุดอยู่แล้ว
เราก็นั่งกันอยู่ตรงเนี้ยหรือไม่ก็
มันก็หรือก็ไปสนามจะอะไรก็ว่าไปแต่แฟนบอลเนี่ย คือถามว่าบุรีรัมย์เลื่อนแฟนบุรีรัมย์ ผมก็อ่านคอมเมนต์มานะ
ครับ
บางคนเขาก็ยังบอกว่าเฮ้ยผมเชียร์บุรีรัมย์นะแต่ผมก็รู้สึกว่ามันไม่โอเคกับการเลื่อนโปรแกรมที่
อืม
คือมันเลื่อนแล้ว มันกระทบทีมอื่น
ครับ
เพราะคุณบอกว่าคุณเลื่อนทีมคุณแต่คู่แข่งคุณก็มีนั้นคู่แข่งคุณต้องเลื่อนไปด้วยพอเขาประกาศปุ๊บอ้าวแฟนฟุตบอลเขาจะวางแผนไปดูหรือบางทีถ้าเขาต้องออกไปเยือนอย่างเงี้ยสมมุตินะ
ใช่ครับ
กลายว่าอ้าวผมต้องวางแผนใหม่เหรอ
อืม
กลายว่าเหมือนคุณทำอะไรคุณไม่ง้อแฟนบอลเลย
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นที่มาของ การถ่ายทอดสด เจ้าของลิขสิทธิ์ที่เขาถือลิขสิทธิ์อ่ะผมว่าเขาก็คงงงอ่ะ
ก็ปวดหัวเหมือนกัน
เพราะว่าปวดหัวนะกับการเลื่อนโปรแกรมแบบนี้คือผมเคยพูดไปแล้วว่าผมให้เกียรติทุกสโมสรอยู่แล้วอย่างบุรีรัมย์เขาเลื่อนเนี่ย
ครับ
โอเคถ้าผลงานเขาดีมันมี เรื่องของค่าสัมประสิทธิ์ต่างๆให้กับลีกไทยเนี่ย
อืม
มันแน่นอนเป็นเรื่องที่ happy แต่ก็ไม่ใช่หมายความว่าวันนี้ไม่ต้องเลื่อนแล้วเพราะว่าผลงานไม่ดีมันก็คงเป็นอย่างนั้นไม่ได้เพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ย คือเขาคิดอยู่แล้วว่าเขาจะสู้ถึงที่สุดอ่ะเอาคุณเชื่อผมดิ ถ้ามีโปรแกรมหลังจากนี้ติดอีกอ่ะเขาก็เลื่อนอีก
อืมครับ
เขาเลื่อนจนสุดรอบแรกของเขาอ่ะ
อืม
จนรู้ว่าเขาจะเข้าหรือไม่เข้าอ่ะ เท่านั้นเองนะครับถามว่า แล้วทำไมไม่ rotation นักเตะ
อ่า
ถ้าถามผมมุมเนี้ยผมบอกเลยผมตอบไม่ได้เพราะผมไม่ใช่สโมสร
ครับ
ถูกป่ะ เดี๋ยวผมพูดไปเดี๋ยวข้อมูลไม่แม่นอีกเดี๋ยวลำบากอีกคราวนี้ผมไม่รู้ว่าสุดท้ายเนี่ย แนวคิดเขาเป็นยังไงแต่ผมว่าด้วย squad ทีมอ่ะ มันก็เห็นชัดนะว่าบุรีรัมย์เนี่ยเคย rotation แล้ว
ครับ
ในเกมกับโกอันฮานอย
อืม
แล้วเขาก็แพ้ทีมของมาโน่ใช่ไหมซึ่งก็เล่นแบบเอาตรงก็เล่นไม่ดีอ่ะทั้งที่จริงนักเตะแต่ละคนอ่ะคือถ้ามันจับแต่ละคนมาวางอ่ะเป็นคนๆอ่ะ
เรียบร้อยเลย
แน่นอนมันดีกว่านักเตะเวียดนาม
ครับ
แต่พอมาเล่นฟุตบอลอ่ะมันคือเป็นทีมไงมันก็เห็นชัดไม่งั้นฟรอนตาเล่อ่ะ หรือว่ามารินอสอ่ะเขาส่งสำรองลงนะ อย่างมารินอสเนี่ยหลายตัวเป็นสำรองนะ
อืม
คือไม่ได้ลงในลีกเขายิงเรา5แต่5จากอะไรจากที่บุรีรัมย์เนี่ยโดนใบแดงด้วยเป็นจุดเปลี่ยนแต่ถามว่าตรงนั้นมันก็มีความผิดพลาดเยอะไอเกมมารินอสโดนเยอะเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งคือ
ครับ
เหมือนจังหวะแบบดวงก็ซวยด้วยผู้เล่นก็มาผิดพลาดในวันนั้นศศลักษณ์โดนแดงดีเอทริดรับบอลหลุดอะไรเงี้ยนะครับ แต่พอมาดูเกมกับฟรอนตาเล่อันนี้ชี้ชัดด้วยแท็กติกและวิธีการเพราะฟรอนตาเล่เองเนี่ย คุณภาพต่างชาติเขาผมว่าถ้าเทียบตัวบุรีรัมย์ไม่หนีนะ
ครับ
ไม่หนีแต่พอมาเล่นเป็นทีมด้วยวัตถุดิบของผู้เล่น
อ่า
ญี่ปุ่นเนี่ย
ด้วยระบบของเขาด้วย
คุณลองไปดูก็ได้ลองที่ฟังที่ผมพูดนะแล้วคุณย้อนไปดูแค่ไฮไลท์พอไฮไลท์ที่เป็นประตูทุกลูกอ่ะหรือเป็นจังหวะบาดเสียวแล้วลองไปดูช่อง BG Sport ที่เขาตัดมามันตั้ง8นาทีกว่า
ครับ
คุณสังเกตเลยจังหวะที่แบบตอนได้ประตูอ่ะ คือพอได้บอลปุ๊บนะปุ้งไอตัวญี่ปุ่นเนี่ยมันพุ่งแบบฟุบทีเดียวแบบไปทีเดียวเลย
อืม
ส่วนของบุรีรัมย์เนี่ยหลังๆเนี่ยเริ่มแบบเคลื่อนที่ช้าหมดเหมือนกันดังนั้น การเลื่อนเนี่ยมันไม่ใช่คำตอบอยู่แล้ว
ครับ
นะครับว่าทำให้ร่างกายสดขึ้นหรือดีขึ้นโอเคในความคิดความรู้สึกมันใช่อยู่แล้วเพราะพักก็ดีกว่าถูกไหมแต่พักมากไปอ่ะความลงตัวในเรื่องของจังหวะฟุตบอลอ่ะ
อ่า ความเฉียบขาดในการเล่นนะ
ผมยังเชื่อนะว่า เอาเกมไทยลีก เป็นสถานการณ์ในการเจอคู่ต่อสู้ดีกว่ามันมีเกมหนึ่งตอนนั้นเนี่ยบุรีรัมย์เจออุทัย
ครับ
นะครับแล้วเขาเล่นเพื่อจะรอเดินทางไปเล่นอีกเกมหนึ่งรู้สึกน่าจะไปเจอมารินอสเนี่ย เขาก็จำลองสถานการณ์เท่าที่ผมเห็นนะในการเจอมารินอสในการเล่นจังหวะเร็วเงี้ยแล้วเขาก็ได้ประตูแล้วมีหลายจังหวะที่เขาทำได้ดีผมว่า
อืม
จริงๆแล้วอ่ะมันไปด้วยกันได้แต่โอเคมุมนี้ก้าวล่วงสโมสรไม่ได้
ครับ
แต่สโมสรก็ต้อง รับแรงกระแทกจากแฟนบอลให้ได้เหมือนกันว่าการเลื่อนโปรแกรมเยอะๆเนี่ย
อืม
ในมุมของส่วนรวม มันได้รับผลกระทบจริงๆ
ครับ
นะครับอันนี้คือสิ่งที่จะพูดแล้วก็จะบอกว่าฝ่ายจัดไม่มีอำนาจเหรอ
อืม
การบริหารจัดการตอนนี้ของไทยลีกคือไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายครับ ยังทำงานกันในรูปแบบแทบจะเดิมๆในเรื่องของ
ครับ
อำนาจการตัดสินใจ
อืมต่อรองกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
คือยังเหมือนเดิมเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ผมบอกไปแล้วไงว่าถ้าเขาไปทำกฎให้สโมสรที่จะเลื่อนโปรแกรมไปคุยกันเอง
อืม
ถ้าคู่ต่อสู้ยอมก็แค่ส่งหนังสือแจ้งไม่ไทยลีกไทยลีกก็ ทำหน้าที่คือเซ็นรับรองแล้วก็ประกาศเลื่อน
ครับ
อันเนี้ย ผมว่าก็ไม่ได้ นะต้องคุยกันใหม่คือโอเคกฎเนี้ยตอนนี้มันมีอยู่มันก็เลยทำให้เกิดการเลื่อนตลอดได้
อืม ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยโอ้ ผมว่ามันต้องคุยนะ
อืม
มันต้องคุยให้ชัดเจนเพราะว่ากฎที่คุยกันไว้ตอนต้นซีซั่นมันคือห้ามเล่นในบ้านติดต่อกันน่าจะ3หรือ4เกมนะครับ
อันนี้รวมทุกถ้วยไหมครับหรือเฉพาะไทยลีก
ก็คือเฉพาะไทยลีกที่คุยกันไว้แต่ว่า
อา
สุดท้ายคุณใช้ วิธีการคือเลื่อนไปเลย
อืม
เลื่อนไปเลยยังไงมันก็ไม่โดนอยู่แล้วไงถูกป่ะเพราะเลื่อนคือโปรแกรมนั้นมันไม่เตะ
ใช่ครับ
อันเนี้ยมันหนักกว่าที่สลับโปรแกรมด้วยนะจากเจ้าบ้านเป็นทีมเยือนเนี่ยมันคนละเรื่องกัน
อืม ครับ
นะครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ